คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เรียกว่าเป็นคำอวยพรแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ฟิล์มซีน43อยากบอกอะไรเด็ก69เดี๋ยวไปดูกันครับ
ทำให้เต็มที่ครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช่ ยังไงเขาก็เลือกคุณครับ
ครับก็สำหรับน้องที่จะเข้ามานะครับก็ drawing ไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะครับ แต่ฝึกไปก็ดีฮะงั้นเดี๋ยวตายแน่นะฮะสลบเลยคาที่ ครับก็ถ้าไม่เก่งก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าไม่ฝึกก็จะเป็นแบบนี้ พื้นไม่ดี พื้นขาดการทรงตัว
อยากบอกน้องๆทุกคนว่าสู้ๆนะครับ อย่างที่พี่นายว่านะครับ drawing ก็ไม่ใช่ตัวอย่างของชีวิตนะครับ แต่ว่าเตือนด้วยความปรารถนาดีว่า นอนกันไว้เยอะๆนะครับ
พี่รู้ว่าเองทำได้เว้ย อย่าไปกลัว
อืม
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เข้าใจปะ
มันที่จริงที่เขาบอกกันว่าแบบเราอาจจะไม่ค่อยได้นอนหรือว่าไม่ค่อยได้กินข้าวอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ซึ่งก็อย่าเพิ่งใจเสียก็อยากให้แบบ ค่อยๆเรียนรู้ไปมันไม่มีอะไรที่เราทำได้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แค่นี้แหละ
You can do it bro.
ตั้งใจเรียนนะน้องๆ ปั้นพอร์ตขยันขยัน สู้ๆ
พักผ่อนให้เพียงพอนอนตุนไว้ให้เยอะๆ เพราะว่าถ้ามาเรียนแล้วจะนอนน้อย <laughs> ขอให้ โชคดี อย่าหักโหมมากเกินไป ตั้งใจทำ port ฝึก skill drawing มาเยอะๆ เพราะว่าถ้าไม่มีก็บรรลัยชิบหายแน่นอน
มาดูกันนะครับ เด็กฟิล์มปีหนึ่งเด็กฟิล์มปีหนึ่งทำอะไร
คือ compose มันแปลกปะ อ๋อมันใกล้ไปปะ
เด็กฟิล์มปีหนึ่งทำอะไรครับช่วย
จะ2 ชั่วโมงแล้วได้ object เดียว
สวัสดีค่ะน้องๆปี 69 ทุกคนเราอยู่ปี 68 นะคะ ก็สู้ๆนะยื่น port เรียน drawing มาเยอะๆนะเพิ่งส่งงาน drawing ไปตอนนี้เหนื่อยมากเลยแต่ว่าสนุกทำได้แน่นอน ทุกคนเก่งมาก
ตอนนี้คือกำลังอยู่ในการตรวจ drawing ครับตรวจ drawing อาจารย์กำลังตรวจ แล้วก็งงกันดีว่ามันนั่งทำอะไรอยู่สองคน ก็คือว่า ตอนนี้เรากำลังแบบเราพิเศษนะ เราเป็นแบบผู้ป่วยพิเศษ ก็คืออยากบอกน้องๆนะครับ มึงฝึก drawing มาดีๆนะครับ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับเป็นเราสองคน
ดูคนอื่นไม่เดินมา
ตอนนี้คือคนอื่นแบบตรวจเสร็จก็เดินออกนะแต่ของเรา ตรวจเสร็จปุ๊บมานั่ง
อยู่ก่อน
เขาให้เขาอยู่ก่อนมานั่งนี่ก่อน สู้ๆครับสำหรับใครที่แบบเราวิ่งไม่ได้ เชื่อว่า ถ้าเราแบบสู้ไปด้วยกันเราจะทำได้ สู้ๆ
ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ เข้ามาที่นี่ก็อยากคุยกับไอ้เหี้ยโอม
นอนให้พอเก็บชั่วโมงนอนให้ครบ ครับ
พอร์ตแต่ละปีมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ 67 68 69 และในปีนี้ปี 69 พี่ก็คิดว่าน้องๆก็จะทำได้ดีเหมือนกัน ขอให้พยายามให้เต็มที่ครับ น้องๆทำได้สู้ๆ
ก็ ขอให้เด็ก 69 เข้าฟิล์มให้ได้มาเป็นอนาคตของวงการภาพยนตร์ไทยครับผม TCAS 1สู้ๆ ดูหนังให้สนุกครับ
เจอกันครับน้อง
พอร์ตคือเขาต้องการคนทำงานจริงๆ และสิ่งที่เราต้องไป present คือเราต้องไป explain งานของเราว่าเราทำมันด้วยกระบวนการยังไง เรารู้ว่าเราเป็นคนทำงานแต่เราต้องหัดอธิบายงานและแบบและ present งานของเราให้เขาเข้าใจ
ครับรอบสองก็ บอกรอบสอง ฝึกวาดเยอะๆครับ
ก็ทำเหมือนรอบแรกแต่ว่าฝึกวาดเยอะ
ทำเหมือนรอบแรกใช่
วาดเยอะๆ
ทำ port ด้วยทำ port ด้วย
มึงอย่าวาดก้างปลามึงอย่าวาดก้างปลามานะไอ้เหี้ย
ดูวาดให้อาจารย์วาดให้อาจารย์รู้เรื่อง
ก้างปลาไว้วาดตอนมารอบ port เพราะเพื่อนผม รอบ port วาดก้างปลามา
แต่ถ้าวาดก้างปลาแล้วผลงานนี้ต้องดีนะ
เออผลงานหนังต้องเฟี้ยว
แค่นั้นแหละ
สวัสดีครับน้องๆถ้าน้องๆเจอแมวฝากเข้าแมวแซ่บแมวมาดูเนี่ย
ถึงน้องๆ69นะครับ ขับรถทับกันนะครับ
เอาพื้นไอ้เหี้ย
ใครตก
นะครับน้องๆ พี่มาออกกองปี3นะครับ รู้สึกไงบ้าง
สวัสดีครับผมง่วงไม่ไหวแล้วอะอยากกินอะไร
อยากกินตีน้อย อยากกินตีน้อย
เรื่องอะไรจะไปเดี๋ยวเจอกันตีน้อยเจอตกกล้องเลยเดี๋ยวเจอกันตีน้อย
เดี๋ยวเจอกันตีน้อยนะครับ
สู้ๆนะคะทุกคน เย้
อยากบอกแค่ว่า สติ
สู้เป็นกำลังใจให้ รู้ว่ามันยากแต่ว่าถ้าติดเข้ามาแล้วมันจะแบบสนุกแน่นอน แล้วก็ ก่อนที่จะเข้ามันจะมีช่วงปิดเทอมนอนพักผ่อนเยอะๆ แล้วมาลุยด้วยกัน
เย่
เย่บีมจีจี
สุดยอด
สวัสดีเราชื่อนีโม่สู้ๆนะเด็ก69
อันนี้สภาพก่อนคุยงานนะครับ ยังไม่ได้คุยงานนะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
สวัสดีครับน้องๆ69เราเข้ามาเจอกันนะครับน้องๆตั้งใจทำพอร์ตนะครับน้องๆเจอกันนะครับ นี่ดูพวกพี่ทำงาน นี่หมุนกล้องไปหมุนกล้องเอาไปนี่เขาเรียกว่างาน
ประมาณนี้นะประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้
สวัสดีครับเด็ก69ทุกคนก็สู้ๆนะคะแล้วก็อย่ากดดันตัวเองเกินไป แล้วเจอกันค่ะ
เด็ก69สู้ๆนะครับ
ฝากถึงน้องปีนี้นะครับอยากเข้าสู้ๆครับเย่
อยากบอกเด็ก69ว่าสู้ๆนะคะเราเจอกันค่ะ
ก็ สู้ๆครับ
โอเค
โอเค สิ่งที่เราอยากบอกกับน้องปี 69 ใครที่สนใจแบบพวกภาพยนตร์หรือ Animation Visual Effect อะคือที่นี่ตอบโจทย์ว่าแบบอย่างพี่ก็สนใจทั้งภาพยนตร์แล้วก็แอบสนใจ Visual Effect ด้วย แต่เรายังมีเวลาปีหนึ่งอะเรายังมีเวลาแบบได้เรียนแบบเกือบ ทุกอย่างแบบได้ค้นหาตัวเองก่อนแล้วปี2เราก็จะได้เลือกที่แบบเราสนใจ ส่วนคนที่แบบ อยากเข้า portfolio พี่แนะนำว่าทำผลงานเยอะๆแบบมีประกวดแข่งขันอะไรตามเว็บอย่างเงี้ยให้ ลองตามเก็บลองทำถึงจะไม่ได้รางวัลแต่ว่ามันก็สามารถเก็บเป็นผลงานได้
ถ้าคิดว่ามันคือคณะที่ชอบสาขาที่ใช่ก็มาเลยมากันเยอะๆนะทำให้เต็มที่ก็พอผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตามนั้น สู้ๆทุกคนสู้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้ดีเย้
สู้ๆนะคะกับการส่ง port แล้วก็รอบอื่นอาจารย์ที่นี่โหดมากค่ะ
อยู่ที่นี่น้องไม่อดตายแน่นอน
น้องๆแค่เป็นตัวของตัวเองน้องก็มีโอกาสติดที่นี่แล้วนะน้อง
สวัสดีค่ะเด็ก69ถ้าเกิดว่าติดคิดว่ายากแล้ว เรียนหนักกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะว่า port จะไม่ติดเรามั่นใจในผลงานตัวเองก็พอ
ถ้าเรารักเป้าหมายเรามากพอเราจะพยายามทำมันให้ดีเราจะไม่ทิ้งมันไปก็พยายามโฟกัสเป้าหมายมีแบบวางแผนสำรองไว้เสมอครับผมก็เราก็แบบ ค่อยๆบางทีมันอาจจะไม่ได้ ทันใจในเวลานั้นก็แบบ ค่อยๆทำไปครับเดี๋ยวมันจะแบบ ค่อยๆสร้างขึ้นมา สู้ๆครับ
เด็กๆรหัส 69 มาฟิล์มเวิร์กช็อปนะคะจัดวันที่ 11 12 ตุลาคมนี้นะคะใครอยากรู้ว่าหลักสูตรภาพยนตร์เป็นยังไงต้องมาเวิร์กช็อปค่ะ
ก็ตั้งใจมาถ้าเป็นตัวจริงก็ต้องรู้ว่าที่นี่ต้องการอะไรนะคะก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะก็เตรียมตัวมาให้ดีเพราะเราต้องการตัวจริงเนาะคนที่มี passion นะคะ แค่นี้แหละค่ะ
ขอบคุณครับ